สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้นะครับ วันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมนะครับฟาร์มเลี้ยงแพะนะครับ อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับ กับคุณหมอโชคชัย
ครับ
คุณหมอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอเริ่มเลี้ยงแพะมานานยังครับ
อ่า คนชนปีพอดีเลย
ชนปีพอดีเนาะ
ครับ
ตอนแรกเลยที่ว่าเริ่มเลี้ยงนี่คือมีอยู่ประมาณสักกี่ตัวครับ
ก็เริ่มเริ่มนี่แหละ เริ่มเอาเอาแพะรุ่นแพะสาวเข้ามาเลย
อืม
ตอนแรกก็ไม่มีเลย เอาเริ่มเข้ามาประมาณสี่สิบแปดแม่เอามาเลี้ยงไว้
อ๋อคือลงทุน
ลงทุนใช่
อันนี้ไปเลยเนาะ
ครับ
นึกว่าเริ่มจากตัวสองตัว
อ๋อไม่ได้ไม่ได้เริ่มเอา
อืมเอ๊ะทำไมถึงสนใจมาเลี้ยงแพะครับ
ก็เห็น หญ้าฟางอะไรแถวนี้มันมันมันเยอะไง
อืม
แล้วก็ ราคาพืชผลการเกษตรมันก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์เลยเราก็หันมาดู
ครับ
ว่าเอาสัตว์ที่มันเหมาะสม
อืม
สัตว์เศรษฐกิจที่มันเหมาะสมกับพื้นที่
ครับ
แล้วก็มันเป็นสัตว์ไม่ใหญ่
อืม
ใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อยไม่ไม่ไม่มากนะฮะมันก็เลย
ครับ
เป็นที่มาของเออลองไปดูว่า เออเราจะเอาอะไรมาเลี้ยงดี
อืม
ใช่ไหมถ้านี้ถ้าเอาเป็นพวกหมูพวกอะไรมาเลี้ยงมันก็ต้องมีต้นทุนของ ค่าอาหาร ถ้าเป็น แพะก็ เนี่ยหญ้าฟาง แล้วเรามีพื้นที่มีสถานที่อยู่ก็เลยเอาเอา สัตว์แพะแพะ
มี มีสายพันธุ์ไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็เป็นลูกผสมครับ เป็นลูกผสมแล้วก็มีสายพันธุ์บอ
สายพันธุ์บอ
ใช่ครับ
ที่เขานิยมเนาะ
แต่ที่เขานิยมกันอยู่
อืม
นะแล้วก็มี มีชามี่มาเพื่อเราจะมาปรับปรุงสาย สายเนื้อผสมนม
ครับ
นะเราก็จะมาปรับปรุงเห็นโครงสร้างมันใหญ่
คือตอนนี้เลี้ยงมาหนึ่งปีเนาะ
ครับ
ได้ขายบ้างยังครับ
ก็ขายขาย แพะรุ่นตัวตัวตัวผู้นะเป็นแพะเนื้อชั่งกิโลไป
ครับผม อืม
ได้ ไปชุดนึงแหละ
ครับ อาหารหลักๆของเขาเลยคืออะไรครับ
ก็เป็นกระถินกับกับ หญ้าแพงโกล่า
หญ้าเป็นโกล่าเนาะ
ครับ
ที่เขาชอบมาก
ใช่ครับ
คือตอนนี้คือเราให้อาหารเขาช่วงเวลาไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้ช่วงหน้าฝนนี่เราให้มื้อเดียวก็คือครับคือช่วงเวลาสักประมาณ
มื้อเดียว
สิบเอ็ด สิบสองโมงนะประมาณเที่ยงนี่แหละถ้าเป็นถ้าเป็นหน้าแล้ง
อืม
คือไม่มีความชื้นแฉะเข้ามาก็จะให้สองสองมื้อเช้าเย็น
อืม
ครับ
เจอปัญหาอะไรบ้างไหมครับในการเลี้ยงแพะป่วยบ้างเป็นโรคบ้าง
เอ่อปัญหาตอนนี้เรา ก็ยังไม่เจอ นะฮะเพราะว่า
อืม
อ่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคอกคอกใหม่
ครับ
ซึ่งไม่มีเชื้อโรคสะสม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางด้านการสุขาภิบาลเราดูแลด้านการสุขาภิบาลก็ก็ทำให้ลดการเจ็บป่วยของของสัตว์ลงได้
ครับผม อืม คือพ่อพันธุ์นี้เราไปรับมาจากไหนครับ
พ่อพันธุ์นี่คือผมซื้อซื้อแม่แม่ ลูกติดเออแม่ท้องมานะแล้วมันมาออกลูกแล้วเราก็เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์เป็นพันธุ์แท้เป็นบอพันธุ์แท้นะแล้วก็ซื้อพ่อบอชามี่ที่ว่าจะมาปรับปรุงพันธุ์นี้ไว้ตัวนึง
อืม ครับ ครับผม ในในในการผสมพันธุ์แพะนี่คือจับคู่กันยังไงครับ
ไม่จับคู่แล้วก็ผสมผสมจริงอ่ะ
ก็คือ
นะปล่อยปล่อยพ่อผสมใช่ครับปล่อยพ่อผสม
ปล่อยอย่างนี้เลย แล้วก็ให้เขาผสมขึ้นเลย
ใช่ครับ
โอ้
แต่เว้นแต่ว่าเราจะเอาสายพันธุ์ไหนผสม
อ๋อ
ใช่ไหมถ้าอ่า
ถ้าเกิดเราจะเอาสายพันธุ์ไหนผสมแล้วก็ปล่อยลงมา
เราปล่อยใช่ใช่ครับมันก็จะเป็นลักษณะ
คือเลี้ยงไว้ประมาณสักกี่เดือนครับ ถึงได้พอจำหน่าย
ก็แพะมันท้องประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
นะ ร้อยห้าสิบวัน
อืม
ก็พอหลังจากคลอดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณสามเดือนซึ่งหย่านมก็สามารถจับจำหน่ายได้
อืม เป็นกิโลเนาะ
เป็นกิโลครับ
อืม ในการทำโรงเรือนนี่คือเราลงลงทุนมากไหมครับ
ก็พอสมควรเหมือนกันนะเพราะโรงเรือนเนี่ยมันเป็นมันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นโครงสร้างที่ต้องแข็งแรงอ่ะ
ครับ
นะฮะมันก็เราใช้ไม้ใช้อะไรที่มันแข็งแรงนะฮะมันก็เลยต้องลงทุนสูงหน่อยแต่ว่าเห็นบางคนเขาไปใช้ไม้สนไม้อะไรซึ่งซึ่งมันราคาถูกก็สามารถมาปรับใช้ได้
อาจจะลดต้นทุนได้
นะครับ ลดต้นทุนได้
อืม
ใช่
แต่นี่ก็คือว่าเป็นโรงเรือนที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานนะเนาะ
มัน ใช่ครับ
เพราะมันต้องรับ
ตอนนี้เราเลื่อยเลื่อยเลื่อยไม้ยูคาลิปตัสอ่าเอามาทำพื้นมาทำ
ครับ
คอก
หลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะทำไมต้องยกพื้นสูงขนาดนี้ครับ เพราะอะไร
คือแพะมันไวต่อต่อความชื้นอ่ะแต่ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่า
ครับ อืม
ถ้ามันมีความชื้นมากๆนอนกับพื้นนอนกับนั่นอ่ะมันจะทำให้เป็นโรคปอดบวม
ครับ
นะ
อืม
แล้วก็แก๊สแล้วแก๊สน่ะ
ครับ
มันจะแก๊สจากจากฉี่มันเนี่ยนะมันจะขึ้นมาก็จะทำให้ตาแฉะทำให้ตาอักเสบก็จะทำให้แพะป่วยได้
อ๋อ คือถ้าเกิดมันไม่โล่งอะเนาะ
ใช่ครับ
ฉี่เขาก็จะเป็นแก๊ส
ใช่ครับ
อืม เป็นตัวที่ทำให้เขาไม่ไม่ค่อยสบายเลยล่ะ
ใช่ใช่ใช่มันก็มันคือมันก็มาในเรื่องของด้านสุขาภิบาลนั่นแหละ
อืม ครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าต้องยกสูงอะเนาะ
ใช่ครับ
อืม แล้วมูลของแพะนี่เรา ใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็เก็บใส่ถุงไว้จำหน่าย
จำหน่าย
นะครับ เอาใช้ในสวน
ครับ
นะฮะใช้ในนาข้าว
อืม
ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาเอาไป ทำอะไร เพราะมันถือว่ามันเป็น
ครับผม
by-product อีกอีกชนิดหนึ่งที่สามารถไปลดต้นทุนการผลิต
อืม
กับพืชอย่างอื่นได้
ครับผม ตอนนี้คือตลาดอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าส่งไปข้างนอกครับ
ตลาดของผมเองก็ขายให้พ่อค้าในเมืองไทยนี่แหละครับ
เขาซื้อไป
นะเขาจะซื้อไปเขาก็คงไปขุนต่อแล้วก็จะไป
ที่คนต่อ
จะไปส่งเมืองนอกหรือว่าจะส่งตลาดในไทยนี่อันอันอันนี้ผมไม่ได้ตามไปดู
อ๋อคือส่งให้พ่อค้าคนกลาง
นะฮะ ใช่ครับใช่
ก็ยังไม่รู้ว่าต้นไม้เอ้ย
จุดหมายเขาเขาไปเอาไปทางไหน
อืม
นะฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นราคาแล้วเนาะแพะเนาะ
ครับใช่ครับตอนนี้ราคาก็สูงอ่าสูงขึ้นมา
พุ่งกระฉูดเลย
ก็คิดว่าในอนาคตก็ถ้าถ้ามีความชำนาญมากพอก็อาจจะ อาจจะขุนเองหรืออย่างไงก็มันมันเป็นมันเป็นแผนในอนาคตอีกที
ครับ อืม คือเริ่มเริ่มเลี้ยงจากเอามาชุดใหญ่เลยเนาะประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบตัวละ
ใช่ครับ ใช่
ตอนนี้ก็มีหลักร้อยเนาะ
ก็ครับก็เกือบเกือบแล้วเพราะว่าเราเราขายไปบ้าง
อืม ถือว่าออกลูกด้วยไวไหมแพะ
ก็ไวฮะห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ทีนี้คือเขาต้องพักอะไรยังไงไหมหรือว่า
ก็ห้าเดือน ในในขณะที่ให้นมก็ถือว่าพักไปในตัวพอหลังจากหย่านมแล้วเนี่ยสองเดือนสามเดือนเนี่ยบางตัวมันก็สามารถกลับมาเป็นทับแล้วก็ผสม
ครับ
ได้ต่อ
คือเราต้องแยกแยกไหมแยกคอกนี้เอ้ยแม่เลี้ยงลูกอ่อนนะแยกอีก
อ่าแยกครับข้างข้างบนนะเราต้องมีคอกอนุบาลเพราะบางทีเอ่อมันอยู่กันเยอะๆเนี่ยมันอาจจะ
อ๋อ
ทุ่มกันรังแกกันเหยียบลูกเหยียบอะไรอ่า
เป็นอันตรายต่อลูกน้อยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม แพะอายุประมาณสักกี่เดือนครับถึงจะได้เป็นแม่พันธุ์ได้
ก็สำหรับของผมนี่ก็ ลูกผสมเนี่ยนะก็ตั้งเป้าไว้ประมาณแปดเดือน
แปดเดือน
ครับ
อืม
แปดเดือนเพราะว่าโครงสร้างร่างกายสรีระมันก็ได้เหมาะสมกับการเป็นเป็นแม่พันธุ์
ครับ
แต่ถ้าเป็นเลือดร้อยก็จะประมาณปีหนึ่ง
อืม ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนเนาะ
ใช่
ก็เชื่อว่าอาหารนี้น่าจะหาได้ง่ายอยู่
ใช่
แล้วถ้าเกิดเป็นหน้าแล้งเจอปัญหาไหมครับ
ก็ไม่เจอฮะเพราะว่าจากหน้าฝนเราก็ต้องต้องเตรียมตัวไว้นะทำเป็น
โอ้
หญ้าหมักหญ้าแห้งก็แล้วแต่ว่า วัสดุในพื้นที่เราจะจะจะเป็นอะไรแต่ของผมนั่นปลูก หญ้านะหญ้าแพงโกล่าปลูกหญ้าเนเปียไว้
ปลูกเองไหมครับ
ปลูกเองครับปลูกเอง
โอ้เราเราต้องมีพื้นที่เนาะในการปลูกหญ้าอืม
อ่าเรามีพื้นที่ใช่เราจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวตะเวนหาอาหารให้มัน
ในการดูแลรักษาสุขภาพนี้คือเราต้องให้พวกวิตามินพวกอะไรเสริมไหม
อ๋อนี่ก็ดูเป็นรายเป็นรายตัวบางตัวเราก็เสริมบางตัวเราก็ถ้ามันสมบูรณ์ดีเราก็ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปเสริมมันมันมันอยู่ที่
ครับ อืม
การดูแลเลี้ยงดูการสุขาภิบาลของเราเนี่ยเบื้องต้น
โอ้คือวัคซีนเนี่ยไม่ต้องละ
เอาวัคซีนต้องใช้ฮะวัคซีนอ่าวัคซีนปากเท้าเปื่อยนี่เราต้องฉีดหกเดือนครั้งอยู่แล้ว
อ๋อต้องใช้ ตั้งแต่อายุเลยตั้งแต่แรกเกิดเลย
ไม่ไม่อย่างน้อยๆก็ต้องอายุ หกเดือนขึ้นไป
หกเดือนนี่ฉีดแล้ว
ใช่ครับ
อืมโรค มือเท้าเปื่อยเนาะ
อ่าปากเท้าเปื่อยอ่า
อืมครับ แล้วอย่างอื่นคือมีอะไรดูแลเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่ไม่มีก็ถ่ายพยาธิเป็นประจำเราตั้งโปรแกรมในการถ่ายพยาธิไว้ว่า
ครับ
เออ ต้องสองเดือนครั้งสามเดือนครั้งเราก็ดูตามสภาพร่างกายของของแพะเราของสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้
อืม ครับผม คือพื้นที่ที่ที่ใช้ในการเลี้ยงแพะนี้เท่าไหร่ครับ จำนวนร้อยตัวนี้
ก็ ถ้าพื้นที่จริงๆนะก็สักประมาณสองร้อยตารางวาหรือสองงานก็ก็ก็พอถ้าถ้าในกรณีเรามี
สองงาน
เรามีแปลงหญ้าเรามีพืชอาหารสัตว์ให้มันกินครบถ้วนนะ
อืม ครับ ช่วงเวลาสักห้าโมงเนาะเราปล่อยให้เขาลงมากินอาหาร
ใช่ครับใช่
แล้ว พอเวลากี่โมงครับเราถึงให้ให้เขากลับขึ้นคอก
ก็ดูบางทีก็ใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงหรือว่าดูว่าอิ่มไหมถ้าอิ่มแล้วก็
อืม
คือคือพวกนี้ถ้าเกิดเขาอิ่มแล้วเขาก็จะขึ้นไปพักผ่อนไปอะไรเพราะเราเปิดเปิดล้าวไว้ตลอด
แต่ว่าข้างบนข้อนี้ก็จะมีอาหารอยู่
อ่าแล้วก็มีพวกหญ้าแห้งเสริมไว้
อืม
นะฮะ
คือแพะนี่เขาเลี้ยงง่ายไหมเป็นอะไรที่จุกจิกไหมครับ
ง่ายครับแพะถ้าเราพูดถึงแพะนี่แพะง่ายทุกอย่างครับ
อืม
เกิดง่ายขยายพันธุ์ง่ายโตง่ายตายง่ายเจ็บง่ายทุกอย่างง่ายหมด
อ่า ครับ
เอาเว้นแต่ว่าเราจะ เราเราจะ บริหารจัดการแบบไหน
อืม
นะ
ครับ ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจพ่อแม่พันธุ์หรือว่าจะเอาลูกไปขุนต่อนะครับ ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ติดต่อได้ที่ที่ที่ฟาร์มโดยตรงหรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ
ฟาร์มหมอโชค
ใช่ครับ อยู่
ชื่อฟาร์ม
ก็ชื่อหมอโชคนี่แหละฮะเพราะยังไม่ได้ตั้งชื่อฟาร์มอะไรเป็นกิจจลักษณะนะ
หมอโชค อ่า ฟาร์มหมอโชค
ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สาม ศูนย์ แปด
ครับ
ครับ
ที่อยู่ที่ตั้งที่นี่
ที่อยู่นี่ก็หมู่ที่เก้าตำบลบางไผ่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร
อ๋อครับคือตอนนี้ก็มีเกษตรกรหลายท่านเนาะเริ่มหันมาเลี้ยงแพะ
ครับ ก็ ใช่ครับ
เยอะ
ก็มีมีมีผู้ที่สนใจแวะเวียนเข้ามาอยู่ตลอดเหมือนกันครับ
มาดูงาน
ทั้งมาดูงานทั้งมา ศึกษาหาความรู้ทั้งมาขอแบ่งปันไปเลี้ยงอะไรแบบนี้
อืม คือเราลูกแพะขนาดไหนที่ว่าเราปล่อยปล่อยให้ไป
ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวผู้ก็ประมาณสามเดือนที่หย่านมเขาก็เอาไปขุนต่อ
อ๋อจะเริ่มปล่อยละ
นะครับ ใช่ครับ
ตัวเมียก็เหมือนกันไหม
ถ้าถ้าตัวเมียนี่ก็ แล้วแต่ว่าเราบางทีเราจะต้องคัดเอาไว้
ครับ
ทำเป็น แม่พันธุ์
อืม
ต่อไปอีกเราก็จะคัดไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งก็มันเหลือจากที่เรากำหนดแล้วเนี่ย
อืม
เราก็จะแบ่งให้กับเกษตรกรเอาไป
ครับผม
เลี้ยงบ้างนะฮะ
คิดว่าต่อไปในอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างครับในการตามตลาดหรือว่าอะไรยังไง
การตลาดนี่ผมว่าถ้ายิ่ง เลยจากสถานการณ์โรคระบาดแล้วเนี่ยมีการเปิดประเทศอะไรแล้วผมว่าโอกาสที่แพะ จะราคาจะสูงขึ้นแล้วก็มี มีการค้าขายติดต่อกับต่างประเทศเพราะนั้น ความต้องการของแพะมันจะมากขึ้น
อืม
มันก็ demand supply ฮะพอความต้องการมากขึ้น
ครับ
มันก็จะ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 ขายได้ราคา
ครับ
คุ้มกับค่าที่เราเราเหน็ดเหนื่อยในการดูแลในการเลี้ยงดู
อืม ครับยิ่งเลี้ยงเยอะก็ยิ่งเป็นความต้องการของตลาดเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นบัตรประจำตัวประชาชน
ไอไอตัวสีเหลืองฝั่งนู้นคือติดเบอร์คือวันเดือนปีเกิดเขา
ประจำตัวแพะ วันเดือนปีเกิด
ไอฝั่งนี้นะครับ
ก็คือทะเบียนทะเบียนประจำตัว หมายถึงไอ้ตัวนี้เป็นเบอร์เหมือนทับเอเหมือนหมายเลขประจำบัตรประจำตัวคน
เหมือน
มันก็จะรู้ว่าตัวเนี้ย เขาจะมีรหัสเลยว่า อยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหน แล้วถ้าจะย้ายไปจังหวัดไหนก็เบอร์นี้ก็เหมือนเหมือนบัตรประจำตัวประชาชนเลย เราย้ายจากบางมุนนาคไปวังโป่ง
อ๋อ
มันก็บัตรประชาชนนี้ย้ายไปอยู่วังโป่ง
ครับ
จะเป็นแบบนี้
ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณหมอโชคมากครับที่มาให้ความรู้ในการเลี้ยงแพะนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับครับครับสวัสดีครับ